เรื่องบังเอิญไม่มีจริง ขอย้ำเรื่องนี้อีก ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในชีวิตเราล้วนมีเหตุผลของการเกิดทั้งนั้น ไม่ใช่แค่ให้เราเสียใจ ไม่ใช่แค่ให้เราร้องไห้ แต่ให้เราได้เรียนรู้ขัดเกลาพัฒนา ปรับปรุงเป็นตนเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น มีปัญญามากขึ้นในการดำเนินทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ จงขอบคุณ โอบกอด ยิ้มรับ นอบน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรา เราแค่ทำให้ดีที่สุด และปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปในแบบที่ควรจะเป็น เราทุกคนจะได้รับในทุกสิ่งที่เราเป็นและเราคู่ควรและถึงเวลา หากมันยังไม่ถึงเวลาก็ไม่ได้ แต่ถ้าถึงเวลาค่ะ ต่อให้วิ่งหนียังไง ก็ต้องได้รับอยู่ดี ได้เจออยู่ดี